ความตายเป็นสิ่งที่หลายคน กลัวและก็ไม่อยากจะพูดถึง แต่พระคัมภีร์ พูดถึงความตายอยู่เสมอนะครับ ตายดีเตรียมกันยังไง
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการ Living Life รายการที่จะช่วย พัฒนาความสัมพันธ์ของเรากับพระเยซูคริสต์และศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเพื่อจะเติบโตขึ้นในทางของพระองค์นะครับ กับผม ศาสตราจารย์วิชิต สมมาตย์ ศิษยาภิบาลคริสตจักรมักกะสัน และในวันนี้เราจะเรียนพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรม สอง ซามูเอล บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ สิบห้า จนถึงข้อที่ ยี่สิบสอง นะครับ
สองซามูเอล บทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อสิบห้าถึงยี่สิบสอง
พวกฟิลิสเตียมาทำสงครามกับคนอิสราเอลอีก ดาวิดก็เสด็จลงไปพร้อมกับบรรดาข้าราชการทหารของพระองค์ และทรงสู้รบกับคนฟิลิสเตีย และดาวิดก็ทรงอ่อนเพลีย อิชบีเบโนบผู้เป็นคนหนึ่งในพงศ์พันธุ์ของคนยักษ์ ถือหอกทองสำริดหนักสามกิโลกรัมครึ่ง มีดาบใหม่คาดเอว คิดจะฆ่าดาวิดเสีย แต่อาบีชัยบุตรนางเสรุยาเข้ามาช่วยพระองค์ไว้ และสู้รบกับคนฟิลิสเตียคนนั้น ฆ่าเขาเสีย แล้วเหล่าทหารของดาวิดก็ทูลปฏิญาณต่อพระองค์ว่า ขอฝ่าพระบาทอย่าเสด็จไปทำศึกพร้อมกับพวกข้าพระบาทอีกต่อไปเลย เพื่อฝ่าพระบาทจะไม่ดับประทีปของอิสราเอล ต่อมาภายหลังมีการรบกับพวกฟิลิสเตียอีกที่เมืองโกบ คราวนั้นสิบเบไคตระกูลหุชาได้ฆ่าซับผู้เป็นคนหนึ่งในพงศ์พันธุ์ของคนยักษ์ และมีการรบกับพวกฟิลิสเตียที่เมืองโกบอีก เอลฮานันบุตรยาอาเรโอเรกิม ชาวเบธเลเฮมได้ฆ่าโกลิอัต ชาวกัตผู้มีหอกที่มีด้ามโตเท่าไม้กระพันทอผ้า มีการรบกันอีกที่เมืองกัต อันเป็นเมืองที่มีชายคนหนึ่งรูปร่างใหญ่โต มีนิ้วมือข้างละหกนิ้ว และนิ้วเท้าข้างละหกนิ้ว รวมกันยี่สิบสี่นิ้ว เขาก็สืบเชื้อสายมาจากพวกคนยักษ์ด้วย เมื่อเขาท้าทายอิสราเอล โยนาธานบุตรของชิเมอีเชษฐาของดาวิดก็ฆ่าเขาเสีย คนทั้งสี่นี้สืบเชื้อสายคนยักษ์ในเมืองกัต พวกเขาล้มตายด้วยพระหัตถ์ของดาวิดและด้วยมือของเหล่าข้าราชการทหารของพระองค์
จากหนังสือตายดีเตรียมได้เรียบเรียงโดยคุณสายสิริ อิสระชาญวานิชนะครับ ใบบอกเราถึงความทุกข์สี่แบบ ของผู้ที่ไม่ได้เตรียมตัวสำหรับวาระสุดท้ายไว้บอกว่า ความทุกข์อย่างแรกคือเขาจะต้องจากไปด้วยความทรมาน โดยการเจ็บปวดจากโรคภัยต่างๆที่ไม่ได้เตรียมตัวที่จะนำการรักษา บ้างก็เจ็บปวดเพราะว่า เครื่องมือและการเยียวยารักษาโรคในระยะเวลาที่ยาวนาน อย่างที่สองเขาจากไปโดยตาไม่โดยตาไม่หลับหมายความว่า เป็นเพราะว่าเขายังมีความห่วงในธุรกิจ บางลูกก็ยังเล็กมรดกยังไม่ได้ทำพิธีกรรมยกให้ใคร บ้างก็ยังมีเรื่องค้างคาในบางเรื่องนะครับ อย่างที่สามเขาจากไปโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะไม่ทราบข้อมูลว่าตัวเองเจ็บป่วยอะไรอย่างแท้จริง แล้วก็ไม่ได้รับการรักษาที่ดี อย่างที่สี่เขาบอกว่าจากไปด้วยราคาแพง มีคนที่สำรวจพบว่าการที่บางคนเสียชีวิตจากโรงพยาบาลกับเสียชีวิตจากที่บ้าน มีค่าใช้จ่ายห่างกันถึงสองเท่าเป็นอย่างน้อยนะครับ หลายคนต้องรักษาในระยะเวลาที่ยาวนานทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากทีเดียว เมื่อพูดถึงความตายหลายคนคงกลัวแต่สำหรับคริสเตียนแล้ว เราเชื่อในเรื่องของชีวิตหลังความตาย เราเชื่อว่าหลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว เราจะได้พบกับพระองค์แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่วาระนั้น เราควรเตรียมตัวของเราไว้ให้ดี จะทำยังไงเพื่อจะเป็นประโยชน์ และเป็นพรแก่แผ่นดินของพระเจ้า เมื่อวาระนั้นมาถึง ก่อนที่เราจะเข้าสู่วาระนั้นนะครับเราเตรียมชีวิตของเราอย่างไร ที่จะเป็นพรและเป็นประโยชน์ต่อแผ่นดินของพระเจ้าได้บ้าง พระวจนะของพระเจ้าที่ได้ อ่านไปสักครู่นี้นะครับ ได้พูดถึง ดาวิดในช่วงวัยที่ มีอายุมากขึ้นแล้วนะครับ แต่เขายังพยายามที่จะออกทำสงครามนะครับ ร่วมกันกับทหารที่จงรักภักดีต่อเขา ทหารเหล่านั้น เป็นทหารที่รักดาวิด และ พยายามจะปกป้องเขา ดาวิดเองก็เป็นนักรบที่มีความกล้าหาญ แม้ดาวิดจะเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ แต่เมื่อถึงวาระหนึ่งเขาต้องตระหนักว่า สังขารของเขา ชีวิตของเขา ก็มีวันที่จะต้องร่วงโรยไปเช่นเดียวกับคนอื่นๆ เราเรียนรู้บทเรียนจาก พระวจนะของพระเจ้าที่อ่านไปสักครู่ได้นะครับ ในข้อที่สิบห้า ได้พบว่าเมื่อดาวิดเข้าไปทำการรบ และเขาเพลียงพล้ำ เพราะเกิดจากความ อ่อนล้านะครับพระคัมภีร์ในฉบับอมตะธรรมได้บอกว่าเหน็ดเหนื่อยและหมดกำลัง สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ นะครับ ในชีวิตของเราในวาระสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าเราจะมีวาระแห่งการเจ็บป่วย ตั้งแต่ดาวิดรบชนะโกลิอัทดาวิดมีชื่อเสียงในฐานะของนักรบที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าใครๆ ดาวิด ได้เข้าร่วมรบ ในครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนๆเพราะเขาพลาดท่าและเกือบจะถูกสังหาร ดีที่อาบีชัยได้เข้ามาจัดการกับทหารนั้นได้เสียก่อน ครั้งนี้น่าจะทำให้ดาวิดได้รู้ว่า กำลังของเขาไม่ได้มีอยู่เหมือนเดิม อีกต่อไป บางครั้งเราต้องเรียนรู้จากวาระนี้นะครับคือวาระที่มีความเจ็บป่วย วาระที่มีความ ไม่สบายนะครับและในชีวิตของเราคงจะหนีไม่พ้น สิ่งนี้ หลายคนนะครับกำลังเจ็บป่วยอยู่กับร่างกายที่ บางคนรักษาไม่ได้ แต่บางคนก็ต้องรักษาในระยะเวลาที่ยาวนาน ขอพระเจ้าหนุนใจท่านนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์ ท่านที่ต้องการหลักประกัน ที่มั่นคงว่าเมื่อท่านจากโลกนี้ไปแล้ว ท่านจะไปที่ไหน ท่านจะได้ไปอยู่กับพระเยซูคริสต์บนฟ้าสวรรค์อย่างแน่นอนหรือไม่ แท้จริงแล้วท่านเป็นคนที่พระเยซูคริสต์รักมากๆนะครับ พระองค์ปรารถนาที่จะทำให้ท่านมีความสุขตลอดไป และท่านอยากท่านสามารถจะรับสิ่งนั้นได้โดยการต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เพียงท่านอธิษฐานตามผมช้าๆแน่นอนว่า เมื่อท่านเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์โดยการรับด้วยปากและเชื่อด้วยใจ พระเจ้าจะให้สิทธิในแผ่นดินสวรรค์นั้นแก่ท่านนะครับให้อธิษฐานตามผมช้าๆนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับว่าลูกเป็นคนบาปและต้องการพระเยซูคริสต์ ลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าและสิ้นพระชนม์บนกางเขน ไถ่ลูกให้รอดพ้นจากความบาป ลูกขอต้อนรับ พระเยซูคริสต์ เข้ามาในชีวิต ในเวลานี้ และจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามของพระเยซูคริสต์ อาเมน พี่น้องที่เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับที่ปรารถนาอยากจะรับใช้พระเจ้า เวลานี้เป็นเวลาที่ต้องรีบทำแล้วนะครับขณะที่ร่างกายเรายังแข็งแรงดีอยู่ อย่ารอให้ร่างกายต้องเจ็บป่วย อ่อนแอ หรือรอให้ชราซะก่อนแล้วจึงรับใช้ เพื่อนๆพี่ๆคุณพ่อคุณแม่หรือญาติอาวุโสที่เป็นที่รักนะครับ นี่น่าจะเป็นโอกาสที่ดี นะครับที่เราจะได้มีการ เอาใจใส่ดูแลท่าน สุขภาพ ทั้ง ร่างกายทั้งจิตใจและก็จิตวิญญาณ หากท่านพบว่า บางคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์ สุดสัปดาห์นี้ท่านอาจจะวางแผนไปพบกับ พี่น้องเหล่านั้นคุณตาคุณยาย ญาติผู้อาวุโสไปเยี่ยมท่าน และบอกเล่าเรื่องความรักของพระเจ้าให้แก่ท่านนะครับ บางครั้งเราต้องยอมรับถึงวาระที่เจ็บป่วย แล้วก็เตรียมความพร้อมเพื่อจะถึงวาระนั้น วาระที่สองที่เราต้องรู้ก็คือวาระที่เราต้องพักนะครับในข้อที่สิบเจ็ด ทหารเห็นว่าดาวิดเพลียงพล้ำ และไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมอีกแล้ว ทหารจึง แนะนำดาวิดด้วยความจงรักภักดีว่าขอดาวิดอย่าออกรบอีกเลย เพราะไม่งั้นถ้าเกิดพลาดพลั้งอีก อาจจะไม่มีใครช่วยและยื่นมือเข้าไปช่วยดาวิดเหมือนครั้งนี้ที่มีอาบีชัยเข้าไปช่วยได้ เพราะเพราะฉะนั้น ทหารจึงเรียกร้องให้ดาวิดพัก ผมว่านี่ก็เป็นเวลาที่ดาวิดได้ตระหนักว่าเขาจะต้องหยุดพัก และไม่ใช่ที่เขาจะต้องออกรบอีกต่อไป ดาวิดรบมาตลอดชีวิตนะครับทั้งศึกนอกทั้งศึกในดาวิดไม่เคยหยุดเลยนะครับ แต่วันนี้ทุกอย่างมาถึงจุดที่ดาวิดจะต้องเรียนรู้และวางภาระทั้งหมดลง เรียนรู้ที่จะหยุดพัก อย่างมีคุณภาพที่ดี พระเจ้าสร้างเราให้มีความจำกัดนะครับ พระองค์สร้างทุกสรรพสิ่งในหกวันและวันที่เจ็ด พระองค์ทรงพัก และพระองค์ทรงให้กฎนี้กับมนุษย์ทุกคนนะครับโดยเฉพาะเรา เราเรียกวันที่เจ็ดนั้นว่าเป็นวันสะบาโตเพื่อเราจะได้หยุดพักไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายนี้เท่านั้น จิตใจและจิตวิญญาณของเราจะได้ฟื้นฟูและมีชีวิตที่ผูกพันกับองค์พระเยซูคริสต์ ผมประทับใจพี่น้องคริสเตียนที่ที่เกาหลีนะครับ โดยเฉพาะผู้อาวุโสนะครับ เป็นจำนวนมาก หลังจากที่เขามีส่วนรับใช้อย่างอื่นๆได้ไม่มากนะครับสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเขาตื่นแต่เช้านะครับ ไปร่วมอธิษฐานกับคริสตจักร ปรนนิบัติรับใช้ ในส่วนที่เขาสามารถทำได้ เขาซื่อสัตย์นะครับในการอธิษฐานเผื่อลูกหลานอธิษฐานเผื่อคริสตจักร เขาไปแต่เช้านะครับไปโบสถ์แต่เช้าในวันอาทิตย์ เขาจะรีบไปนั่งโต๊ะแรกๆนะครับ แล้วก็อธิษฐานก่อนเวลานมัสการเสมอๆและผมสัมผัสได้ว่า ความเชื่อของพี่น้องเหล่านี้เองนะครับที่ทำให้เกาหลียังยืนหยัดอยู่ในพระเจ้าจนถึงวันนี้ได้ วาระสุดท้ายที่พระคัมภีร์ได้สอนเราผ่านชีวิตของดาวิด ก็คือวาระที่ต้องรับการเปลี่ยนแปลงยอมรับการเปลี่ยนแปลง ในตอนท้ายในข้อที่ยี่สิบสองพระคัมภีร์ได้บอกว่าดาวิดและทหาร ได้ปลิดชีพคนยักษ์ทั้งสี่คนนั้น สถานการณ์นี้ทำให้ดาวิดได้รู้แล้วว่า คลื่นลูกใหม่ เป็นคลื่นที่มีความสามารถมากเป็นคลื่นที่สามารถทดแทนงาน ที่เขาเคยทำมาก่อนได้แล้ว ตอนนี้ไม่ใช่เพียงดาวิดเท่านั้นที่ฆ่าคนยักษ์ได้ มีคนรุ่นใหม่ อีกหลายหลายคนที่สามารถจัดการคนยักษ์ ได้เช่นเดียวกับดาวิดและต้องบอกว่าได้ดีกว่าดาวิดก็มีนะครับล้ำหน้าไปกว่าดาวิดซะอีก ดาวิดได้ตระหนักแล้วนะครับว่าความจำเป็น ที่เขาจะต้องอยู่ในทุกการรบนั้นน้อยลงไปทุกที แม้ยากจะยอมรับ แต่เขาก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ ผมอยากจะให้เราตระหนักถึงงานรับใช้ของเราเช่นเดียวกับดาวิด เราเริ่มเรียนรู้นะครับไม่ว่าท่านที่เป็นผู้ปกครองท่านมัคคนายกหรือกรรมการคริสตจักร ท่านเป็นผู้นำองค์กรหรือองค์การองค์กรคริสตจักรมูลนิธิหรือสถาบันหรือหน่วยงานใดๆก็ตามนะครับ เราอาจจะต้อง มาถึงช่วงเวลาแห่งการยอมรับแล้วนะครับว่ามีคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถมากจริงๆเปิดโอกาสให้เขาได้มามีส่วนในการทำงานเหล่านี้ร่วมกับเรา ท่านสามารถสอนเขาจากประสบการณ์และความรู้ ซึ่งเขาหาอ่านไม่ได้จากหนังสือเล่มใดๆปูทางให้เขาเติบโตขึ้นสร้างสรรค์พันธกิจต่างๆ ให้เขาก้าวหน้าและเราสนับสนุนเขา เพราะโลกนะครับเป็นของเขาวันพรุ่งนี้ก็เป็นของพวกเขา วาระสุดท้ายนะครับเราจะต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อม สามสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้วาระที่เราจะต้องเจ็บป่วย วาระที่เราจะต้องพักและวาระที่เราจะต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง ผมอาจจะต้องพูดความจริงกับพี่น้องในเช้าวันนี้ ก่อนที่เราจะจากไปอยู่กับพระเจ้า เราเตรียมชีวิตของเราเพื่อใครสักคนแล้วหรือยังครับ ถ้ายัง วันนี้ลองพิจารณาดูด้วยกันนะครับ เราใช้เวลาสักครู่อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์เจ้าข้า ในวาระสุดท้ายของชีวิตของเราทุกคน แม้เราจะกลัวหวาดหวั่นหรือหวั่นไหว แต่เรารู้ว่าวันหนึ่งจะมาถึง เราขอเตรียมชีวิตของเราในวันนี้ เพื่อจะเป็นประโยชน์และเป็นพระพรแก่แผ่นดินของพระเจ้าต่อไป ขอพระเจ้าประทานความเข้าใจและสติปัญญานี้แก่เราด้วยอธิษฐานกับพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ cgn ที วี เป็นพระพรกับเราทั้งหลายทุกคนจริงไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าให้เขาเดินลำพังนะครับเราเดินไปร่วมกับเขาโดยการอธิษฐานและก็มีส่วนในการถวายทรัพย์เพื่อจะพัฒนาพันธกิจของเขาให้ดียิ่งขึ้นและอย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่องทาง YouTube และ Facebook ของ cgn tvthai ด้วยนะครับ